กูจะต้องไม่ผิดหวังกับอะไรอีกแล้ว พอเรามาเห็นอะไรที่มันไม่น่าเห็นน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเฟล
TikTok แฟนเก่ามัน run ขึ้นมา โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเราก็เลยกดเข้าไปดู
ยังคงถูกจับตามองเรื่องของความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนัส จุฑารัตน์กับอดีตสามีโชครถแห่ อย่างที่หลายคนทราบว่าฝ่ายชายดูเหมือนจะตามง้อฝ่ายหญิงให้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง แต่ทางด้านนัทเองก็ไม่มีทีท่าจะใจอ่อน กระทั่งโซเชียลเกิดข้อสงสัย เมื่อนัทได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีอะไรทำให้แตกสลายได้อีกแล้ว ไม่ได้เครียด ไม่ได้รู้สึกผิดหวังที่มั่นคงในจุดยืนมาตลอดเพราะรู้อยู่แล้วว่าสันดานมันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆไงเข้าใจยัง หลายคนที่เข้ามาอ่านต่างก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น กระทั่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามนัทว่าแม่คืนดีกับโชคแล้วเหรอ นัทได้มีคำตอบเรื่องนี้ไปฟังคำตอบจากปากนัทกันดีกว่าค่ะ
ขออนุญาตตอบคำถามนี้นะคะ แล้วใครที่จะผิดหวังหรืออะไรใดๆนัท ยอมรับการตัดสินใจของทุกคนเลยค่ะนัทต้องบอกว่าจริงๆด้วยสถานะแล้วอะยังไม่ได้กลับมาคืนดีเป็นครอบครัวเราทำหน้าที่พ่อและแม่ แล้วก็ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือมีแต่คนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ถึงโพสต์แบบนั้น เรื่องของเรื่องมันไม่ได้มีอะไรมากทุกคนคือนัทซื้อโทรศัพท์มาใหม่เป็น iPhone 16 Pro Max ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยนัทก็มีการ ล็อกอิน iCloud เพื่อที่จะใช้ iCloud เดิม แต่พอล็อกอินเสร็จไปแล้วเนี่ย เราก็กำลังจะโหลดแอป TikTok มา เราก็โหลดมาแล้วแหละ แล้วพอเราเข้าไปปุ๊บ เด้งเข้าไปปุ๊บ เราดันไปเจออีก account หนึ่ง ที่เป็น account ที่เราไม่เคยเห็น ใช้ชื่อว่าโชครถเข็น แล้วเราเข้าไปดูความเคลื่อนไหวคือความเคลื่อนไหวล่าสุดคือ 27 กันยาที่ผ่านมา ทีนี้เราก็เลยไปเห็นอะไรที่มันไม่ควรเห็น แต่มันก็ไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอก แต่เราแค่รู้สึกว่า เฮ้ยกำลังง้อกูอยู่ แล้วก็ มา มีจุกจิกจุกจิกอะไรแบบนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็มีการพรั่งพรูสบถคำด่าออกไปนิดหน่อย แต่ทีนี้ พอรู้สึกว่ามันแรงไปแล้วด้วยสถานะที่เรามีจริงๆ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปรู้สึกแบบนั้นเลย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธเขาเลย แต่ด้วยความที่ คนเราอ่ะมันโดนง้อทุกวันอ่ะ ทุกคนนึกออกไหมแล้วมันก็คือพ่อของลูก แล้วความรักที่เคยมีมันก็ไม่ได้จางหายไปหมด มันก็มีความรู้สึกอยู่แล้วค่ะ ต้องบอกตรงๆ แต่ทีเนี้ยพอเรามาเห็นอะไรที่มันไม่น่าเห็นน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเฟล พอเราเฟลเราก็เลยโพสต์ แล้วมันก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ก็ ยอมรับว่าเป็นหมื่นไลค์เลยแหละ แล้วหนูก็เลยลบออกไปนะ ก็เลยลบออกไป เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแรงไป แล้วเขาก็มาขอโทษนู่นนี่นั่น แต่เราก็แบบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร แล้วก็มานึกถึงว่าสถานะเรามันไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธอะไรเขาเลยนี่หว่า แต่มันแค่เป็นความเสียความรู้สึกทางใจนิดหน่อยจากที่กำลังจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แบบริบหรี่ริบหรี่ริบหรี่พอกูเห็นแบบเนี้ย ความรู้สึกกูก็ต้องมอดดับลง แล้วก็ กำหนดความรู้สึกให้อยู่ในขอบเขตที่แบบว่ากูจะต้องไม่ผิดหวังกับอะไรอีกแล้ว ประมาณเนี้ย มันคือเรื่องแค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่อยากรู้คือมันเป็นไปได้เหรอวะ ที่กูโหลด ล็อกอิน iCloud แล้วโหลด TikTok มา แต่อยู่ๆมันมี Account ที่ติดกับ TikTok มาเลย โดยที่เราไม่ได้ login อะ ฝากเป็นคำถามนะคะใครรู้ตอบให้ฟังด้วย มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะหรือว่าเขาเคยใช้ iCloud เราในการสมัคร TikTok หรืออะไรไม่รู้เหตุผลเลยแต่ว่า เวลานั้นไปถามเขาอะแล้วเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเนาะมันเข้ามาเองได้ด้วยเนาะซึ่งมีความกระแนะกระแหนเรานิดนึงแต่เราก็รู้สึกขำอะแต่ว่าในความรู้สึกตอนนั้นคือ ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือกูไม่ได้ login เลยแล้วกูก็ไม่รู้ account มึงด้วยไม่รู้รหัสไม่รู้อะไรเลยแต่กูโหลด TikTok มาแล้วมันมาขึ้น account มึงได้ยังไงนี่ยังสงสัยทุกวันนี้เลยแต่มันเป็นจังหวะนรกจริงๆที่เราไม่ควรที่จะเห็นหรือว่าเป็นเพราะว่าเราไปอาบน้ำมนต์มาหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อะงงไปหมดเลยประมาณนี้ค่ะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต โชคได้ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เรื่องของแฟนเก่าโชคจะว่าอย่างไรบ้าง ไปฟังโชคกันค่ะ
มาได้พูดสักทีจะง้อทำไมในเมื่อใจยังไม่พอเอาจริงๆนะครับเรื่องนี้อ่ะมันไม่มีอะไรเลยคือประเด็นเนี่ยโชครถเข็นเนี่ยมันเป็นหนึ่ง TikTok ที่ผมได้สมัครไว้เพื่อจะลงเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แต่ทีเนี้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วมีวันที่27ที่ผ่านมาเนี่ยผมมาเข้าไปดูใน TikTok ของผมเองนี่แหละก็เข้าไปเล่นอะไรปกติพอในระหว่างนี้ผมมาเลื่อนดูเขาเรียกว่าอะไรนะก็เลื่อนดูทำปกติธรรมดานี่แหละแล้วทีเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งที่มัน feed TikTok แฟนเก่ามัน run ขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเราก็เลยกดเข้าไปดูประเด็นอ่ะเรากดเข้าไปดูแล้วเราก็กดออกแล้วตอนนั้นเราก็เลิกเล่นไปเลยนะ เราก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยแล้วพอวันนึงนัดที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่นัดเขาก็เลยเหมือนแบบมันใช้ไอคาวเดียวกันอะแล้วทีนี้ก็เลยเข้าไปใน TikTok แล้วที่มันเด้งใน TikTok โชครถเข็นขึ้นไปแล้วนัดก็ไปเห็นว่าผมมาเข้าไปดูแฟนเก่าจริงๆมีแค่นี้คือถามว่าประเด็นที่ผมคุยกับใครผมไม่ได้คุยแล้วประเด็นแฟนเก่ามันก็ขึ้นมาโดยบังเอิญผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขึ้นมายังไงมีอยู่แค่นี้แหละ
เอาเป็นว่าเคลียร์จบเรื่องของการเข้าไปดู TikTok ของแฟนเก่า โชคก็ได้อธิบายเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วนัทและโชคจะได้กลับมาคืนดีเป็นครอบครัวกันอีกหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะ